ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ผู้ขอรับการประเมิน นายคม เอกพันธ์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านหนองหิน ตำบลหนองหิน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 บริหารงานโดย นายคม เอกพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคาร มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 280 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ประเมินการใช้หลักสูตรของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายต้นสังกัด นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 และการดำเนินการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหาร และแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า โดยการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย เป็นแบบอย่างที่ดี สามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีเครือข่ายผู้นำชุมชน ผู้ปกครองมาร่วมพัฒนาโรงเรียน 1. โรงเรียนได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้นำชุมชน ผู้ปกครองมาพัฒนาโรงเรียน 2. การประชุมผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น การมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี โดยนำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้มาใช้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง จึงส่งผลให้ได้รับรางวัล ครูดีศรีกาฬสินธุ์เขต 2 ระดับเพชร ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และโรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนทางการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2566 วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ ประเด็นท้าทาย เรื่อง พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย โดยใช้กระบวนการ Active Learning สภาพบริบท สภาพปัญหา เนื่องจากปีการศึกษาที่ผ่านมา เกิดสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องกับผู้เรียน ทำให้นักเรียนขาดความเอาใจใส่ในการเรียน และไม่มีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้ ขาดทักษะการอ่าน การเขียนที่ถูกต้อง จึงส่งผลให้นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และลายมือไม่สวย จึงเกิดประเด็นท้าทายที่สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 คือ นักเรียนเป็นคนดี เรียนดี มีความสุข บวกกับความสามารถ นักเรียนอสม อ อ่านออก เขียนได้ ส สมาธิ ม มีมารยาท บวกวินัย ดำเนินการโดยคณะครูร่วมกันจัดทำสื่อและนวัตกรรม ที่มุ่งเน้นช่วยพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย และให้ครูประจำชั้นนำนวัตกรรมไปใช้กับผู้เรียนในชั่วโมงซ่อมเสริม สรุปรายงานเดือนละ1ครั้ง ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนา เชิงปริมาณ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ร้อยละ 80 ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละ 75 มีผลการประเมินการอ่านอยู่ในระดับดี เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน มีทักษะการอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย โรงเรียนมีสื่อและนวัตกรรมในการพัฒนา 2. ผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ขอขอบคุณค่ะ